สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นำเสนอในส่วนของ การทำชุด power supply ให้กับเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ โดยอันนี้เราก็ DIY จาก ของเก่าๆที่เหลือใช้นะครับ หรือไม่ได้ใช้นะครับ โดยเริ่มจาก อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์อันนี้เป็นของ ASUS นะครับ ซึ่ง output มันมีแรงดันอยู่ที่ 9.5 โวลต์นะครับ 2.3 แอมป์นะครับ อันนี้ หาซื้อตามร้านคอมพิวเตอร์ หรือร้านวัสดุ ของเก่าตลาดมืดหรือที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ หาแรงดันที่มันประมาณนี้นะครับ 9 โวลต์เนี่ย นะครับ ส่วนแอมป์นี่ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ถ้า 2 แอมป์ก็จะจ่ายได้ประมาณสัก 4-5 ตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเอฟเฟกต์ด้วยว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ตัวเล็กๆ ก็จะกินไฟน้อยๆ ก็จะจ่ายได้มากขึ้นนะครับอันนี้ต้องคำนวณเอานะครับ ถ้าเอฟเฟกต์ตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น Boss เนี่ยกิน 500 มิลลิแอมป์600 มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะได้ประมาณสัก 4-5 ตัวนะครับ โดยประมาณอันนี้ต้องกะเอานะครับ ซึ่ง อันเนี้ย มันแค่เป็นตัวซอสเข้ามานะครับ เป็น 9.5 นะครับ 9.5 แล้วก็ หัวปลั๊ก อันนี้ผมแปลงเอาละนะครับ แล้วก็ ซื้อแจ็ค DC มาใส่มาเปลี่ยนเอานะครับ ให้ขั้วตรงนะครับ ลบในบวกนอก นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นบวกในลบนอกนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเอานะครับ หรือถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ สร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ผมก็จะ ใช้แหล่งจ่ายจากตัวเนี้ยนะครับ จ่ายเข้ามาที่นี่นะครับ จ่ายเข้ามาเสียบที่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลบในบวกนอก ตัวนี้ทำหน้าที่กระจายไฟนะครับ เป็น6 channel 6 ช่องทางนะครับ กระจายไฟ นะครับ โดยที่ จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น switching นะครับ switching ไฟส่วนใหญ่ก็จะเรียบอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียบอยู่แล้วแต่ ด้วย เพื่อความมั่นใจนะครับ เราก็จะสร้างขึ้นมานะครับ โดยที่ผมก็ใช้ปริ้นอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ ใส่แจ็ค DC ไว้หนึ่งตัวสำหรับไฟเข้า นะครับมีไดโอดกันกลับขั้ว LED แสดงสถานะว่ามีไฟเข้านะครับ แล้วก็เป็นวงจรฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็ใช้ capacitor หลาย ๆ ค่าหน่อยนะครับฟิลเตอร์ นะครับ ความถี่ น้อย นะครับ ความถี่เสียงฮัมนะครับ อย่างตัวเนี้ยตัวใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะบายพาสที่ความถี่ต่ำ ทำให้ไฟมันเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ choke ไว้หนึ่งตัว นะครับฟิลเตอร์ไว้หนึ่งตัวนะครับ ก็คือกันหลาย ๆ ด้านนะครับกัน ripple ต่างๆนะครับ ซึ่งเวลาเราทำแล้วเนี่ยก็จะเอา scope จับนะครับว่า output มันเนี่ยเรียบจริงไหมนะครับ นะครับก็ถ้าเรียบจริงๆก็จะเป็นเส้นตรงๆ นิ่งๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้ามี ripple หรือมีสัญญาณ noise เนี่ยมันจะมีแหลมๆขึ้นมาให้เราเห็นนะครับอันนี้เอา scope จับก็จะนิ่งหมดเลยนะครับ กล่องนี้ทำหน้าที่กระจายไฟเฉยๆนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์มาในตัวนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าไฟมันเรียบจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นกระแสเนี่ยจะจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้อะแดปเตอร์ตัวใหญ่จ่ายกระแสมากขึ้นนะครับ ก็จะจ่ายไฟให้เอฟเฟกได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ถ้ามีตัวที่แอมป์มากขึ้นก็เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็มาเสียบเข้าที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่กระจายไฟตัวนี้ผมทำไว้6เส้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรกล่องพลาสติกธรรมดา หยอดกาวปิดฝานะครับทำง่ายๆ ถ้าใครมีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลองทำดูไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะครับทำเอาเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดอะแดปเตอร์ที่เป็นอะแดปเตอร์ปกติที่ไม่ใช่ switching นะครับ เป็นหม้อแปลงแกน EI แบบนั้นนะครับ มันอาจจะมีเสียง hum เสียงอะไรเยอะหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เอามานำเสนอให้ดูครับสำหรับการทำ power supply จ่ายให้กับเอฟเฟกนะครับ สร้างเอง จากอุปกรณ์ที่เหลือใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ